สวัสดีจ้า ต่อกันกับคลิปที่แล้วเลยเด้อจ้า กำลังตั้งกล้องใหม่จ้ะ หาหม่องตั้งยากหลาย บ่ทันได้ยกนำหมู่อยู่ ย้ายมาก็ได้ คาแต่ตั้งกล้อง เมื่อยย่างพร้อมพี่น้อง ลุยน้ำเนาะ พากันล้าหลายแต่ละคน ขึ้นจากอันหนองนี่ก็สิพากันกลับบ้านแล้วจ้ะ ดึงด่างลัดแล้ว น้องยกบาทแรกเบิ่งจักบาทก่อน แต่ว่าปลาโดดหลาย เอาทันกะทันพี่น้อง มันปลาน้อย ลอดสะดุ้งปดปัดปดปัด ถืกสามสี่ตัวนั่น ได้สองตัว ตัวหนึ่งหัวซุกพร้อม ตัวเสียออกได้ ตายคาพอดี หัวหลุดหัวหลอดพุ่น ตายแก่งแดง ตั้งกล้องแล้ว แล้วก็หัวแต่ลงมาได้มายกบาทเดียวจ้ะ เต้นดงเด้งดงเด้ง ปลาขาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลาใหญ่น่ะมันอยู่ลึก ลงไป คันเฮาลงไปได้ ลงไปอีกจักหน่อยให้มันเพียงแอวเฮานี่ เอาสะดุ้งลงไปนี่ มันถืกปลานิล เพิ่นถืกอยู่ ผู้เพิ่นลงไป แต่ว่าเฮาลงบ่ได้ดอก เฮาก็บ่ได้ผู้สูงเนาะ น้ำท่วมเฮาคอเฮาพอดี บาทละสองตัวสามตัวจ้ะ ก็ดีต่อบ่ถืกเนาะพี่น้องแม่นบ่ เพราะว่าเอาด่างกัดไว้แล้วก็ให้พากันเจ้ายกหมู่นั้นออกไปทางหน้า ไปย่างไป เฮาย่าง เฮาบ่ย่างจ้ะ เพราะว่าเฮาคากล้องคานี่ เฮาก็เลยบ่ย่าง เฮาอยู่ใกล้ๆกับหน้าด่าง เบิ่งมันเต้นดูพี่น้อง มีด่างหนึ่งอยู่ข้างเฮาน่ะ มันเต้นจากเพิ่นมาอยู่หน้าด่าง เฮาอยู่ข้างเพิ่น สะดุ้งด่างเจ้าของยกอันรอบแรกหั่นมันอันขาหักเด้อพี่น้อง ได้เอาด่างของเพิ่นมายก ด่างนี้ 8 ศอก หนักหลาย แต่ว่าอันก็ 2 เซนดอกห่างอยู่ ของเฮาน่ะอันเซนครึ่ง ด่าง 7 ศอกหนึ่ง เบายกง่าย แล้วอีกด่างหนึ่งก็อันเซนหนึ่งที่เอาลงยกว่าสิขึ้นจากอันหนองเก่าน่ะ ขาเพิ่นหักสองขาเพิ่นน่ะ ปีนแล้วเพิ่นลากมาลากมาหลังแกะว่าซั่น เลยเอาสะดุ้งเพิ่นยกจ้ะ ว่าสิมาสิเมือบ้านนั่นแหละ เพิ่นก็เลยว่าอย่าเมือเถาะ เทิงห่วงหลานกับพ้อง โทรถามเบิ่งแล้วหลานกับพ่อใหญ่พากันไปอันในอุดร ก็เลยยกสะดุ้งต่อเอาปลาต่อจ้ะ แล้วเพิ่นสิพาเมือประมาณบ่าย 3 หั้นล่ะ แล้วจากนี้ก็แม่นเมือแล้วพี่น้อง อีกประมาณจักชั่วโมงกว่าๆ เฮาก็เมือละ หมู่เพิ่นไล่ไปอยู่ เฮาก็ยืนเจ้า เต้นนี่มันตื่นเพิ่นทางนั้นน่ะ เดือดดงเด้งดงเด้ง ปลาขาวเนาะ ปลาขาวกุ้ม ปลาขาวเป็นหมู่นี่แหมพี่น้อง แต่สะออนอยู่คันมันสะดุ้งเฮาคา เดี๋ยวมารอบหน้าสิเอาเส้นครึ่งมา เส้นครึ่งสิพอดีสิติดหลายกว่านี้อยู่ดอก2เส้นมันหลอดเนาะ ปลามันนั่น ปลา2เส้นปลาเส้นครึ่งประมาณนี้นะ นี่เฮายกนี่ก็ถูกอยู่จ้ะ ถูกบาละ2ตัว3ตัว คันเอาทันนะ ก็ถูกหลายกว่านั้นคันเอาบ่ทันลางเทื่อ ยกขึ้นมาหลอดปัดหมดเลย หมู่ว่า นำกันก็ยก2เส้นคือกันหมดเนี่ย2เส้นนี้ มันยกง่าย
เลิกกว่าน้ำมองหัน
เพราะว่าปลามันก็ตัวน้อยเนาะมันก็รอด
ป้อนบักไงเด้อพุ่นน่ะ
คันเฮาอยากได้เอาปลาน้อยเฮาเพิ่นค้านไปเฮ็ดไปคั่วแหมพี่น้อง
ด่างพุ่น
พุ่นน่ะหมู่เพิ่นโดด พุ่นน่ะคาสะดุ้งหัวเสียบโดดไปหัวเสียบ เอาทันก็ได้เอาบ่ทันก็รอด
โดดออกไปแล้ว ข่อยมีแมวอยู่เด้อมาให้ข่อยก็ได้ <laughs> ว่าจะไปให้แมวข่อย
เพิ่นว่ามันตัวน้อยฉันคร้านคั่วฉันเอามาให้ข้อยตัวน้อยจะไปให้แมวว่าซั่นดอกว่า ได้2ตัวจ้ะตานี้
นั่ง ก็บอกว่าปลาเจ้าเขามายกปลา
เว้าหยอกกัน
เอา บูดบูดบูดมันกำลังโง่ขึ้นมาอีก มันโง่ขึ้นมาแต่ทางผุน
มันเต้นดงเดงดงเดงขึ้นมามาจากฝั่งด่างฝั่งทางพุ่นจ้ะพี่น้อง เฮาอยู่ทางในด่างมันมาจากข้างนอกด่างมันตื่นทางนั้นมันเข้ามา เต้นดงเดงดงเดงเลย
ไปนั่งกันเถอะ
ได้ 3-4 ตัวจ้ะบัดนี้ ตื่นทางนึงก็มาทางนึงปลาเพราะแต่ว่าด่างกัดเฮาก็บ่ได้ทีนะแม่พี่น้องกัดแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่สงสัยรอดแล้วล่ะ2เส้นนี่ด่าง2เส้นนึงเนาะ มันก็รอดแล้ว ถ้าแม่นด่างเส้นนึงกันนี่คือสิโอ้คือสิแจ๋วว่ะ ไปบ่ได้เด้ ข้าสะดุ้งเฮาหมดแล้ว รอดไปบ่ได้พุ่นน่ะมึงเต้นนะพี่น้องมึงโดดดู เป็นตาสะอ่อนบ่
นี่โต
ตั้งกล้องพันบังหลังเจ้าของ ตั้งยาก
เขาเจ้าบ่เอาดอกปลาน้อยมองเขาเจ้า โอ้ยเขา ให้ข่อยขอเมื่อบ้านซะเด้อ พากันปลดซะ พากันปลดแล้วก็อยู่ซะ ได้ปลดน้ำเพาะ ปลดว่ามีแต่ผู้เก่งๆซะ เก่งหลายพากันเก่งหลาย
ข่อยเคยเอาเด้อแต่กี้เลี้ยงงัว
ว่า
ปลาบักค่ำบักแค่บักไงทั้งหลามใส่ตุ่มไว้
บ่ได้สิขโมยก็มานะ
โอ้ยพวกข่อยปล่อยงัวไปพวกข่อยก็เล่นใส่คกกันตัว
เนี่ย
คก
หูแล้วเพิ่นสิว่าได้บัดนี้
ฮะ
เพิ่นสิว่าหูแล้วบาดนี้เพิ่นสิว่า
โอ้ยจะหลายปีแล้วล่ะแม่
จังว่าหั่นล่ะ
ไม่คือไม่ โอ้ยว่าจะโน่นบักค่ำบักแค่มาพ่อโอ้ยก็ให้เสยใส่คกกินแล้วเนาะสองโตก็จะตุ่มตุ่มเข้าแล้ว
พ่อก็ฝึกก็ยานเห็นไปอันพ่อกินมาผมบ่ จักว่าสิปวดหักเอาด้ามแล้วก็เอาจักตัวแล้วหักเอาหักออก ก็ปุ่ม
ขโมยหมดนะบ่า
เว้าความลับของเจ้าของผู้ใดก็ได้
ขาสร้างมาจากขาสามขา สร้างสาม
แม่นอยู่คู่แหเพิ่น
บ่ ผู้แห่ ผู้แห่ว่าน่ะไป
อยู่พวกคนเดียวคือบ่บอกเพิ่น
ยายเฉยยายลั่นทีละเนาะสองตัว
ว่า เอ้ยบ่ค่อยเอาแล้วเจ้าสิได้ซะบ่ก็บ่ว่า โอ้ยใครเป็นยายว่านี่ล่ะ
ใจมองได้ก็บ่ถามเลย เพิ่นเอาฮอดให้เบิ่งเนาะ มายังแรกก็มาปนอยู่โน่นมาตูตะเล่ห้างกับปูแถวแล้วกับปูกับยา นั่น
คักบ่บาดนี่ปลาตุ้มก็บ่ว่า
แม่นาบ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้ว่าซั่นบ่ได้
เพิ่นก็สิเห็นห้อยเอาตัวเพิ่นเลยมาบอกให้ฟัง
บ่รู้ดอก บ่รู้ดอก
พูดแล้วเบิ่งปลา
ยายตู้บ่ไปพุ่น
ไปจังได๋
ก็ไล่ไปไล่ไปตัว
เว้าอีกเว้าอีกเว้าอีก
บ่ได้จักตัว
ไปไล่ปลาไม่ได้เท้า
มาจะคุยนะ
เอาแต่คุยไร
เด้แล้วบักตัวนี้เด้ โอ้ยน้ำบุญบ่ทันเศร้ามาหากูอีกซะเนาะ แล้วกูแห้งน้อยอย่ามาเด้อ
มาหาสะดุ้งไงพี่
มายืนอยู่ทางนี้อีกล่ะ
แต่นอนดีดีเลยถ้าสะดุ้งก็ได้คือบ่มา
มาทางนี้มายืนมาบ้านลงนี่ดูล่ะ หลาน
ปลาตองหรือปลาคอตัว
ย่านแม่ปลาคอ
ย่านไม่ปลาคออยู่หั่น
ย่านแม่ปลาคอ
ปลาตองมันต้องอยู่มันต้องบอด
ว้าย
นั่นนั่น
น่ะปลาข้าวนะบาด
ปลากะปลาข้าวตัวหั่นน่ะ ปลาข้าวตัวหั่นน่ะ
โอ๊ย
บ่แม่นปลาตองปลาข้าว ปลาข้าวคือปลาเสี่ยมหั่นน่ะแต่ว่าปลาข้าวมันสิตัวใหญ่
ตอง บ่แม่นปลาตองปลา
บ่ละ
ข้าวตัวนี้
จังซี่
ปลาข้าวก็ยังว่าปลาข้าว
บ่แม่นปลาข้าวปลานางเท่านั้นแล้ว
ปลาข้าวมันคือปลาเสี่ยมน่ะ
เขาพอแห้งแล้วคือบ่ฮู้จักปลาข้าวปลาตองแท้
ข้าวที่เสี่ยมก็เอาคือเก่าแล้วมาสิบ่ไหว
ปลาข้าวตัวหั่นน่ะ เอาไปยกก้อนเพื่อนะปลาข้าวเขาตัวยด้วยแต่ว่าออกง่ายง่าย หัวดีดีลอยออกง่ายง่ายเด้ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว
ปลาสวมมันไหนน่ะ
มันเห็นฝนมันเลยหาว
ปลาใหญ่สวมมัน
ผู้ใดจะลั่นมันไฟด้วยล่ะ
มันเลย
เหลือตัวหนึงเขาสามสี่ตัวเหลือตัวหนึง
โอ้ยแม่ว่ามันสิบ่มาเข้าของแม่เนาะ โดดขึ้นลงมาปีนลงหัน
มันโดดมาทางฟังคุณวะ
เว้ยบ่โดดมามันหลวงมันฟัง
มันอยู่นั่น
มันอยู่ด่าง
แม่ว่า
มันอยู่ด่าง
เข้าของกูจะนอว่าฉันนอเป็นยังอ้างล่างอยู่นี่โดดกันนู่นนี่โอ้ย
ดำเบิดซ้ำเบิดซ้ำเบิด ยกยอมาค่ะ
ก็บ่ไหวบัดนี้ ทำไมแอบแปรแล่
ทำอะไรมาแอบแลขาทำไมแล่แท้ แบบว่าไปยกสะดุ้งมาค่ะ มาเลยช้ำ
มึงคุยอยู่หันมึงเบาปากกูเอาปาก
ว่าเอาดอกเล่าแล้ว ล่าหลาย
บัดมันสิได้มันบ่ย่อเอา
เอาเอาเอามันโง่มาจากทางพุ่นแล้ว
มันอยู่ละ
มันมาจากทางพุ่นเลย
มันงงมาทางคุณแล้ว มันดิพุ่งโดดขามมาหันวะ
มาอีลามา มาลามา
แม่นบ่ครับ
มันแล่นกลับไปกลับมาให้มันเจ้าละเบิ่ง ละเบิ่งละเบิ่ง
เจ้าออกให้ร้านวานจะก่อนไม่ได้
วานทั้งสะดุ้งทั้งเพิ่นน่ะล่ะ มุ่งเพิ่นน่ะบ่เบีย
บ้านได้บ่นี่มันเลิก บ่มันเลิก
เจ้ามันสวดเออมันใช่ละบัดน่ะ
นั่น
มันตำขาสะดุ้งไปอาดลาดเลยตัวใหญ่
โอ้เดียวเต้นดองดองอยู่
ตัวอ่อนมันโดดมันเต้นแล้วปลาขาวก็ได้ แบตโทรศัพท์คนมันหมดเราได้บุรา อันแบตสำรองเขาเอาอยู่ในกระเป๋าบ่ได้เอามาเสียบ
เห็นแตกยาวๆบ่บูบันที่
โดดทั้งว่าแม่นแต่ก็หัวสะดุ้ง
ว่าปานว่ามันมาจองแล้วหน้าตาดันโดดลิบเอาลิบเอา หัวถือปัดแล้วว่าสั่นแต่ว่าบัดสิเอาเขาเลี้ยงน้อยๆคุณน่ะละ สะดุ้งไม่ง่ายนั่นเพราะเราสะดุ้งสองเส้นเครื่องลง เพิ่นเอาแต่ตัวใหญ่เพิ่นบอกตัวใหญ่
ตัวใดมันบ่ลบมันก็หักก็คนไป
น้อยๆดิ้นจนว่าสะดุ้งตี
ตัดกระเบ็ดไปแล้วก็มาเที่ยวนา
สิมาอีกอยู่ซะบ่
มาแล้วมาสู้ มันบ่จือนะ
เอาปวดแล้วละ
มันสิเชื่อยังได้ปานดอกปลายปานนั่น
เออแม่นตัว ได้เท่าไรก็ดีตัวใครก็อยู่บ้าน แต่มีหมู่มากก็สิมาอยู่ โอ้ยบ่ได้กินน้ำที่เสียเดียว
โอ้ยออกเบิด
เรื่องเปลี่ยนสะดุ้งว่าสันว่าแม่นหมอลำ ขึ้นจากน้องมันมาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปานว่าสิออกคนละสาก จังได๋บ่มี
หันนี่เบียร์เอ้ยแล้วบางทีดีน้ำยังอันนั้นอยู่ มีตัวเดียวบ่เหรอ
เพราะว่าเขาบรรณคากับบ่มากัดติด บรรณคากับบ่มากัดติดจักเที่ยบัด โอ้ยไปพ่อกันไง ว่าละน้อย
โอ้ยออกไปหมด
มุดไปเขาสะดุ้งให้เพิ่นนะ
ปลาเนี่ย
ปลายังบุ
เอาขึ้นมาสิบอก
<laughs> ตัวใหญ่ๆได้หลายอยาติ้งเด้อ
น้อย
เอาขึ้นมาก่อนค่อยสิบอก
โอ้ปากแข็งโอ้ปากวดว่ะ
เป็นบ้านอนยกแขน
ยานปาก โอ้ปลานั่นนะครับ
นอนรับ
ปลาข้าวน้อย
ข้าวน้อย
ปลาข้าวน้อย
โอ้ปลาเสี่ยมใหญ่กว่าล่ะ
นี่บ่
เออเอาแม่เอาแม่เอาแม่เสี่ยมใหญ่โอ้
โอ้ย
จังไรแม่คักเนาะไปแล้ว
มันบ่อนมันใส่ด่าง บ่ได้หมกจ่อยอยู่
ปลาเงียงมัน
โอ้ย
โอ้ย
ของเพิ่นน่ะ
ออกแล้ว
อยู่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 
ออกแล้วพูดอ่ะ
โอ้ย
บ่
ออกแล้ว
โอ้ย
ออกแล้วโดดเข้ากลางสะดุ้งอยู่ดิโอ้ยเสือเฮาสิหนาวขึ้นได้
ไปอยู่เถอะจะไปพูดอะเอาเลาะเลาะหันแล้ว
ตัวใหญ่หลายตัวใหญ่หลาย
โอ้ยใหญ่กว่าของผิวแม่น่ะ
ปลาหยัง
ตัวใหญ่หลายมันออกมันออกทางตีนแม่นบ่
อย่าอย่าอย่า
ออกฟังคุณ
เขาใหญ่พ่อลูกเขาละ
จะโดดแห้งเด้อล่ะสะดุ้งกิโลเออโดดค่อยๆจังสิล่ะ
มันเปี้ยอยู่นี่ล่ะ
มันออกหน้าด่างบ่ทันได้ดอก
อย่าคุ้มมันปล่อยอย่างนั้นเอา
ตัวใหญ่เด้อ
สิมีลูกบอกกับคุ้มเอาตัว
มันได้
เอาให้มันได้เห็นตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ตัวทั้งนั้น
ยศมันคือเก่ง
โอ้เห็นคักจ้ะ
บ่งวง
ตัวนี้ก็บ่น้อยเด้อ
คือบ่แห้ง
เออแต่ว่าใหญ่แล้วแม่น่ะนี่ใหญ่เป็นโลกลัวพุ่นน่ะ
โลกคือบ่แห้งแล้วมึงยังจักจักอยู่บ่นี่
มาทำเดียวล่ะ
ง่วงบ่กูคือง่วงเนาะโอ้ยตัวมันโดดมันไปฮอดมันน่า
บ่เห็นเพีย
ได้มือนี่ละไป
สมมันเลิกไหม
ปล่อยอย่างนั้นเอา
โดดแม่นบ่ล่ะ
จะโดดแห้งเด้อแม่ยกค่ะ
โอ้ยมันก็สิค่อยลือไหลลือไหลอยู่ในนี่ล่ะ
ปวดเอวหลาย
มันก็แล้วดอกมันบ่โดด
ยาเข็มหนึงบ่อยู่ดอก
สองกับตัวตู้
เจ็บหลาย
เดี๋ยวเนี่ยนี่แม่นะหมอป๊อบทันที
หมอฟังก็ยังถามอยู่หั่นเด้เอาร้อยคือ200
คอยได้คอยได้ตอบว่าลอยเด้อขอยย่านเนาะไผกระต่ายเนาะ
ยายเป็นหยังเป็นหมดทุกอย่าง
ย่างเขาสิบวกยาเขาได้เข็ม
อาหารปลาคอใหญ่โดดจุ้ยเลยสะดุ้งด่างนี่ โอ้สัตว์ตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย มันเฟียอยู่อันมองด่างกัดเฮานี่จ้ะ นั่นเอาทำแม่เอาไปทำแม่ละไปแม่ละไปแม่ บ่อยู่ด่างอยู่ตีนด่าง อยู่ตีนด่างอยู่ตีนด่าง
ไปแล้วพุทธะ
เนี่ย
ตั้งสะดุ้งลง ตั้งสะดุ้งลงเฮา
ไปแล้ว
ใส่ว่าให้มันยากมัน
ลงไปกลางลงไปกลางลงไปกลาง ผู้ใดยกได้ฮะน่ะ ไปเลย
จะมากลางเนี่ย มันเลือกมันวานเลยหรอกเนี่ย
เอา100หรือ200เพิ่นยังถามอยู่นี่
จะเอาร้อยเดียวแล้วตู้ย่านตาย เว้าหยอกกันเรื่องไปฉีดยาพี่น้องไปหาฉีดยาน้ำหมอหมออยู่แถวบ้านล่ะเขาเจ้าถามว่าเอาเข็มละ200หรือเข็มละ100ว่าซั่นเข็มละ200นี่มันยาแห้งเข็มละ100นี่ยาบ่แห้งปานใดว่าซั่น ก็เลยว่าเอาเข็มร้อยเดียวเพราะว่าคัน200มันแห้งโพดย่านตายว่าซั่นว่าเว้าหยอกกัน
มันบ่เห็นหรอก
โอ้ย
มันอัน
บอกเพิ่นงมซอยนั่นล่ะ
ป่าบ่เก่ง อันแม่นผู้อื่นเพิ่นบ่คือ
ย่อมาย่าย่อมาย่า
ปนินปนิน
เจ้ามันสุกเขา
ปานพยายามนี่นะบาน
แต่เขาว่านได้นี่ว่าเรียบร้อยแล้วนี่
บ้านมันยังหลายนั่นบ้านละลุลัดลุลัดตัวสั่น
ไปพูดนะไปพูดนะ
เพิ่นสิไปยกตรงกลาง ปลามันไปตำด่างเนาะปลาใหญ่กลางไปฆ่าด่าง ผู้หนึ่งกำลังด่างหนึ่งกำลังลงไปสิยกได้บ่ล่ะพี่น้องมันเพียงหัวใจพี่แม่ แต่ว่าแกยกเก่งอีหลีน้ำเพียงหัวใจแกยกขึ้นได้ไหม ดันไปทางหน้าคือว่าล่ะว่ายกดันขึ้นทางหน้า แกยกได้ อยู่สากะหน่วยเฮาที่เฮาย้ายมาแกก็ลงกลางแกยกได้แต่ปลานิ่นแหมแกได้ แต่ว่าผู้อื่นมันลงบ่ได้มัน แห้งบ่สู้นะ เฮากับผู้ต่ำผู้ลางคนก็อัน แห้งบ่สู้เฮ็ดบ่ยกบ่เก่งคือเรานะเรานี่ยกเก่งอีหลี มันไปฮอดทีบแล้วบุ นะเรายก เราสู้อีหลียกเก่งอีหลี ความหัวใจเราขึ้นสิเพียงคอพุ่นเด้บนวานตื้นๆ ขาว ห้อย เต็มอาขาวอากลาก บัดนี้ก็จักหน่อยก็พากันเศร้าแล้วจ้ะพากันจ้อนๆมาใกล้ปากด่างแล้ว ก็สิพากันขึ้นละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งแล้วแม่พี่น้องสิพากันเมื่อแล้ว
แม่ว่านหมอป๊อบจะตัวเฮา
เตรียมของ
ยายหน่อย เฮ้ยเบิ่งเราเด้
จอนเข้ามาแล้วจ้ะสิพากัน อวยสิพากันกลับแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ ปลาก็ได้อยู่ได้สุคนจ้ะ เฮาหันถ่ายไกลบ่ได้เนาะเสียดายอย่างเดียวละจ้ะถ่ายไกลบ่ได้ถ่ายได้ไกลๆแต่สิเริ่มเก็บสะดุ้งกันแล้ว
3:30
สิได้ไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเด้อจ้ะ
ไปกลับบ้านด่วนเฮา
ว่าเฮาได้น้อยได้หลาย
ได้เวลาแล้วช่วงเฮา
แต่ว่าบ่ได้เท่อเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาก็ได้อยู่พอได้อยู่จ้ะ เริ่มย้ายเริ่มหยังกันแล้ว
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้มาแต่เช้าเกินค่ำ
เฮาสิได้ย่างไปหารถอยู่ถนนเพราะว่ารถเฮาจอดไว้ปากถนนพุ่นจ้ะเขาเจ้าเฮ็ดถนน ก็เลยขี่รถเข้ามาอวยเข้ามาทางในบ่ได้ มอไซค์ก็จอดข้างนอกรถใหญ่ก็ข้างนอกจ้ะ
ได้ทุกคนจ้ะ
แล้วเจอกัน
จ้ะ
อีกพุ่นแล้วเด้อจ้ะ
มื้อนี้ ได้ทุกคนจ้ะได้ทุกคนหมู่เพิ่นแฮงได้หลายขึ้นของใหญ่มีทุกเครื่องของเต็ม
ว่าเฮาได้ปลาน้อยปลาใหญ่บ่
เลยสิกันสิเมื่อละจ้ะเดี๋ยวไป
แต่ว่า คันบ่เมื่อยหลายก็สิให้เบิ่งของหมู่เพิ่นนำจ้ะ
หลายจ้ะ อยากกินเด้อ มาฮอดบ้านแล้วจ้า ปลาเฮาก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ ลงหนองที่แรกมันบ่ได้ปลาเนาะจ้ะมาลงหนองที่สองนี่ มันค่ำก็ได้ อันนี้ปลานิ่นกับปลาขาวอีไทยปลาขาวเจจ้ะ3-4ตัววันนี้ได้4ตัว อันนี้ปลาขาวใหญ่เฮาก็ได้สองตัวสามตัว แต่ว่าตัวน้อยนี่ได้หลายอยู่จ้ะ ได้ก็ประมาณ2 โลอยู่ละจ้ะ พอลงที่แรกมันบ่ได้เนาะมาหนองอีกหนองนึงเฮาค่อยได้จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณที่เขามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ FC ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า